มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไร้ทนายเคียงข้าง ชาวเน็ตเม้นสนั่น ทนายชื่อดังลั่นไม่แฟร์ แม่น้องชมพู่ไร้ทนายเคียงข้าง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ กับเรื่องน้องชมพู่ที่มีการออกหมายจับลุงพล หรือว่านายชัยพลวิภานะคะ โดนข้อหาลุงพลมีสามข้อหานะคะ โดยที่ได้เข้ามอบตัวแล้วก็ก่อนจะได้ประกันตัวออกมานะคะ วางหลักทรัพย์ไป หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท โดยมีเงื่อนไขการประกันตัวด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ ทนายพัฒน์ทนายความชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับแม่ของน้องชมพู่นะคะว่า ทำไมแม่น้องชมพู่ไม่มีทนายความยืนเคียงข้าง มันไม่แฟร์ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาจำนวนมากเลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ